สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของผมนะครับ วันนี้เรามาคุยในหัวข้อที่วัยรุ่นหลายๆคนเนี่ยสงสัยมากๆครับ โดยเฉพาะคนที่ชอบออกกำลังกายครับ ว่าถ้าเราออกกำลังกายมากเกินไปเนี่ย กระดูกจะหยุดโตจริงหรือเปล่า หลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินผู้ใหญ่พูดนะครับ ว่าอย่าออกกำลังกายมากเกินไป เดี๋ยวมันจะไม่สูงเอา หรือบางคนที่เล่นกีฬาทุกวันเนี่ย อย่างเช่นเล่นบาส เล่นบอล หรือยกน้ำหนักเนี่ย ก็เริ่มกังวลว่าเราทำให้ตัวเองเนี่ยหยุดสูงเร็วไหม วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ แบบเข้าใจง่ายๆครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามารู้จักการเจริญเติบโตของกระดูกกันก่อนนะครับ ในร่างกายของเราเนี่ย กระดูกไม่ได้เป็นของแข็งตั้งแต่เกิดนะครับ ตอนเด็กๆเราเนี่ย กระดูกยังมีส่วนที่เป็นเนื้ออ่อนๆอยู่ เรียกว่า growth plate ครับ ซึ่งแผ่นนี้นะครับ จะอยู่ตรงปลายกระดูก อย่างเช่นกระดูกแขน กระดูกขา หรือว่าหน้าแข้งครับ มันทำหน้าที่เหมือนโรงงานสร้างความสูงเลยนะครับ เวลาที่เราโตขึ้นเนี่ย ไอแผ่น growth plate เนี่ยครับ จะสร้างกระดูกใหม่เพิ่มครับ ทำให้กระดูกของเราเนี่ยยาวขึ้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยเราถึงสูงขึ้นทุกๆปีนั่นเองครับ แต่พอเราโตถึงช่วงประมาณ 18-20 ปีครับ แผ่น growth plate ก็จะเริ่มปิดตัวลงแล้วครับ และเราก็จะไม่สามารถสูงต่อไปได้อีกครับผม แล้วออกกำลังกายเกี่ยวอะไรกับการโตของกระดูก การออกกำลังกายที่เหมาะสมจริงๆแล้วดีมากครับ เพราะแรงกดหรือแรงกระแทกที่เกิดขึ้นตอนออกกำลังกาย จะช่วยกระตุ้นให้เซลล์กระดูกแข็งแรงมากขึ้นครับ เหมือนกับว่าเราเนี่ยได้ฝึกกระดูกให้รับแรงได้ดีมากขึ้นเลยครับ โดยเฉพาะนักกีฬาที่ได้รับแรงกระแทกอย่างพอดี อย่างเช่น วิ่งจ็อกกิ้ง กระโดดเชือก เล่นบาสเกตบอล สิ่งเหล่านี้ครับจะช่วยให้มวลกระดูกเพิ่มขึ้น และลดโอกาสเป็นโรคกระดูกพรุนในอนาคตด้วยนะครับ แล้วทำไมถึงมีคนบอกว่าออกกำลังกายมากไปแล้วกระดูกของเราเนี่ยจะหยุดโต ความเชื่อนี้มีที่มาครับผม คือมันเกิดจากการที่เราเนี่ยออกกำลังกายหนักมากเกินไป โดยเฉพาะวัยรุ่นที่ร่างกายยังไม่แข็งแรงเพียงพอครับ ตัวอย่างเช่น การที่เราฝึกหนักทุกวันโดยไม่มีวันพักผ่อน การยกน้ำหนักเกินกำลังของตนเอง การเล่นกีฬาที่มีแรงกระแทกซ้ำๆ อย่างเช่น การวิ่งระยะไกล กระโดด เตะบอลแรงๆครับ สิ่งเหล่านี้ทำให้ growth plate ของเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บครับผม เมื่อแผ่น growth plate นี้ครับที่จะกระถูกกระแทกบ่อยๆ มันอาจจะปิดเร็วกว่าปกติครับ ผลที่ตามมาก็คือกระดูกของเราเนี่ยจะหยุดโตนั่นเองครับผม ทีนี้ก็จะเริ่มเกิดคำถามแล้วใช่ไหมครับ ว่าแบบไหนเนี่ยที่เรียกว่าออกกำลังกายมากเกินไป อันนี้มันจะตอบยากหน่อยครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความแข็งแรงที่ไม่เท่ากัน แต่โดยทั่วไป ถ้าออกกำลังกายและมีอาการตามที่ผมกำลังจะบอก แสดงว่าร่างกายเนี่ยเริ่มจะไม่ไหวแล้วครับ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อทุกวันและไม่หายครับ ปวดกระดูก ข้อ เวลาขยับเนี่ยก็จะรู้สึกเจ็บครับ อ่อนเพลีย นอนไม่พอ แต่ก็ยังฝืนซ้อมต่อไปครับ น้ำหนักลดเยอะโดยที่ไม่ตั้งใจ ถ้าเริ่มมีสัญญาณพวกนี้นะครับ แปลว่าร่างกายของเราเนี่ยกำลังขาดการพักผ่อน และถ้าฝืนต่อไปเนี่ย growth plate ของเราเนี่ยก็อาจจะถูกทำลายได้จริงๆครับ เราควรทำยังไงดีเพื่อให้กระดูกของเราเนี่ยโตได้เต็มที่ มีอยู่ 3 อย่างนะครับ ที่ผมอยากฝากไว้ให้ฟัง 1 เลยคือออกกำลังกายให้พอดีครับ ไม่หักโหมมากเกินไป วันละประมาณ 30 นาทีถึง 60 นาที แบบนี้ก็ถือว่าดีแล้วครับ 2 พักผ่อนให้เพียงพอครับ เพราะช่วงตอนที่เราหลับเนี่ย growth hormone ของเราจะหลั่งออกมา และช่วยให้กระดูกของเราเนี่ยยาวขึ้นจริงๆครับ ดังนั้นทุกคนอย่านอนดึกกันนะครับ 3 กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อกระดูกครับ โดยเฉพาะอาหารที่มีแคลเซียมสูงครับ อย่างเช่นนม ปลาตัวเล็ก ถั่วเหลือง แล้วก็อย่าลืมวิตามินดีจากแสงแดดตอนเช้าด้วยครับ เพราะมันช่วยให้ดูดซึมแคลเซียมในร่างกายให้ดียิ่งขึ้นครับ สรุปวันนี้นะครับ การออกกำลังกายมากเกินไป อาจทำให้กระดูกของเราเนี่ยหยุดโต แต่ไม่ใช่เพราะการออกกำลังกายโดยตรงนะครับ <coughs> เป็นเพราะอาการบาดเจ็บที่แผ่น growth plate ของเราต่างหากที่เป็นต้นเหตุครับ ดังนั้นถ้าเราอยากออกกำลังกายอย่างเหมาะสมเนี่ย ต้องพักผ่อนเพียงพอ กินอาหารครบ 5 หมู่ และดูแลสุขภาพให้ดีครับ ร่างกายของเราจะไม่แค่สูงตามวัยครับ แต่ยังมีกระดูกที่แข็งแรงด้วยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของวันนี้ครับ ว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้กระดูกหยุดโตไหม หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ ว่าการออกกำลังกายที่ดีเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ